4 ที่เจ็บไม่สะเทือนบิกตะเวียน ทุบ 30 แต้มช่วย เวียดนาม คว้าชัยชาเลนจ์คัพ 2024 วันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ควันหลงการแข่งขัน AVC Challenge Cup 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C เวียดนาม เพิ่งเอาชนะคาซัคสถาน 3-1 เซต 25-14 25-19 14-25 และ 25-23 เก็บเพิ่มเป็น 9 แต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูงกลุ่ม C ส่วนคาซัคสถานมี 3 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม เกมนี้โค้ชยังไม่เสี่ยงส่งซานทิทานทุยหรือ4ทีลงเล่นเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ก็ไม่ทำให้เวียดนามเสียหายมากนักเนื่องจากได้เหงียนทีบิกตะเวียนบีหลังคนดังของเวียดนามทำแต้มให้ทีมเป็นกอบเป็นกำโดยทำได้สูงถึง 30 คะแนนส่วนรองท็อปสกอร์ในเกมนี้ตกเป็นของเลอซานทุยที่ทำได้ 10 คะแนน สำหรับแชมป์ AVC Challenge Cup 2024 จะเป็นตัวแทนเอเชียไปแข่งขันวอลเลย์บอล FIVB Challenger Cup ฤดูกาล 2024 และถ้าหากคว้าแชมป์ได้ก็จะเลื่อนชั้นเข้าไปแข่งขันวอลเลย์บอลชาติลีกฤดูกาล 2025 ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันระหว่าง 2 มิถุนายน 27 กรกฎาคม 2025